ดีขึ้นมากขายดีขึ้นไปอีก คนรู้จักมากขึ้นในนามเปียกปูนโดนัทญี่ปุ่น อยุธยาปูนกลับมาแล้วนะคะ อยู่ที่เดิมเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือเป็นสองล็อกนะคะ ปีนี้เราก็เตรียมมาสี่กระทะและกลัวลูกค้ารอหน้าร้าน ปีที่แล้วใครพลาดคนเยอะไม่ได้ชิม ปีนี้แวะมารับรองว่าได้ชิมทุกคน ปีนี้เราก็มี product ใหม่มาด้วยสมูทตี้นมฮอกไกโด คือกระแสตอบรับดีมาก ขอบคุณนะคะ ทุกสื่อที่สนใจน้อง
โหตกใจมากพี่ เยอะมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่คอยสนับสนุนครับ
โดนัทของเราพิเศษก็คือแตกต่างจากโดนัททั่วไปคือ นุ่ม ละมุน หอมละลายในปากนะคะ แทบไม่ต้องเคี้ยวเลย เราใช้เนยแทนน้ำมันนะ เราไม่ได้ใช้น้ำมันนะคะ เวลาทอดอะปราศจากไขมันทรานส์ มันอาจจะไม่สวยเพราะว่าเราปั้นมือทุกลูกนะคะ แป้ง วันหนึ่งเป็นหมื่นชิ้นนะคะ
เป็นหมื่นชิ้นเลยเหรอ
เปียกปูนโดนัทญี่ปุ่นนะคะ มาประจำการแล้วมรดกโลก อันนี้เป็นเนยจริงๆนะเนี่ย ปราศจากไขมันทรานส์ เราละลายเนยทั้งก้อนแบบนี้แล้วก็เอามาทอด ทอดโดนัท เราไม่ใช้น้ำมันทอดนะคะ เป็นสูตรของทางร้านอีกอุ๊บไว้ <laughs> แต่เป็นเนยจริงๆค่ะ อันนี้ใช้ได้แค่ ถ้าเป็นร้านเราครึ่งวันก็ไม่ได้แล้ว ใช่ มันต้องทิ้งตลอดเลยนะเนี่ย ปลาที่บ้านอ้วนแล้ว <laughs> ก็เราเพิ่มจากสองเตาใช่ป่ะ เป็นสี่เตาแล้วทีเนี้ย เป็นสี่เตาเพิ่มกำลังการผลิตมากขึ้น เพราะว่าลูกค้าต้องการของเรามากขึ้น ปีนี้เราก็เตรียมมาสี่กระทะและกลัวลูกค้ารอหน้าร้าน แล้วก็ ปีนี้เราก็มี product ใหม่มาด้วยเป็นนมฮอกไกโดปั่น
จริงเหรอ เป็นอ่านมฮอกไกโดเลยครับ เป็นสูตรของทางร้านหอมครับ แล้วก็มันที่สำคัญเลยคือหวานน้อย ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนครับ เป็นรสชาติที่ ใกล้เคียงกับตัวซอสของเราครับ
ปีที่แล้วนะ เรามีแต่นมฮอกไกโดใช่ไหมคะ ปีนี้เรามามีช็อกโกแลตเพิ่มขึ้นด้วย วัตถุดิบของเราคือนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ ตัวนมฮอกไกโดก็นำเข้า ตัวแป้งของเราก็นำเข้าจากต่างประเทศนะคะ โดนัทของเราพิเศษแตกต่างจากโดนัททั่วไปคือ นุ่ม ละมุน หอมละลายในปากนะคะ แทบไม่ต้องเคี้ยวเลย รับรองว่าหนึ่งกล่องเนี่ยไม่พอแน่ ยังไงแวะมาลองชิม ปีที่แล้วใครพลาดคนเยอะไม่ได้ชิม ปีนี้แวะมารับรองว่าได้ชิมทุกคน <laughs> ราคาของที่ร้านราคาเดิมเหมือนปีที่แล้วนะคะ ชิ้นละ สิบสอง บาท กล่องหนึ่งมี ห้า ชิ้น ซอสหนึ่งซอสแยกถ้วยละ สิบเก้า บาทนะคะ หนึ่งเซตเราจะมีโดนัท ห้า ชิ้น พร้อมกับซอสอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เป็นตัว ช็อกโกแลตก็ได้หรือว่านมฮอกไกโดก็ได้นะคะห้าชิ้นพร้อมซอสมันจะเจ็ดสิบห้าบาทได้ลดสี่บาทพร้อมกับกล่องเข้าเว็บนะคะอยู่ข้างนอกตู้เย็นได้สามวันค่ะแต่ว่าแช่ตู้เย็นได้เจ็ดวันจะมีวิธีการทานอยู่ข้างกล่องมันสามารถเอาไปเวฟได้และกล่องเราสามารถเข้าเว็บได้เลยนะคะ
พยายามไปให้ทุกที่แล้วครับ มีแต่ออกงานกับออกบูธเนี่ยครับ
แต่จริงๆแล้วเราทำอยู่กับบ้านนะห้าปีแล้วค่ะเราทำที่บ้านแล้วก็มีคนมารับหิ้วแล้วก็ขายออนไลน์เอ่ออย่างมากสุดคือห้าร้อยกล่องที่เขารับหิ้วไปนะตอนหนึ่งคนนะคะตอนนั้นทำไม่ได้นอนเลย <laughs> เพราะมันจะทำทำสดไงทำยากมันอาจจะไม่สวยเพราะว่าเราปั้นมือทุกลูกนะคะแป้ง เป็น homemade ทุกทุกชิ้นนะเนี่ยไม่ได้ใช้เครื่องเลยนะคะ
มีช็อกโกแลตกับ
เราออกงานมาปีนึงแล้วเราก็เริ่มเก็บประสบการณ์เพิ่มมากขึ้น
พี่แต่ว่า
เคยทำไม่ทันมีที่ปาจีนลูกค้าเป็นลมสองคนนะคะมารอรอเยอะมากๆจริงๆปาจีนอะเปียกปูนโดนัทญี่ปุ่นนะคะมาประจำการแล้วมรดกโลก
พอเราเล่นไปเรื่อยๆมัน